โอเคสวัสดีทุกคนนะ Ant OTH กลับมาอีกแล้ว พอดีอันนี้ผมต้องย้อนกลับไปเล่นอันเก่านิดนึง เพราะว่าเพื่อจะให้มันตามมาทันนะ มาเพื่อให้สาย Ranger เราปั๊มกันขึ้นมาตามๆด้วยกัน ไปเรากลับไปเล่นอันนั้นกันต่อ ก็คือต้องไปเจอกับไอ้ปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกน้อยของเรา ปลาหมึกน้อย มันควรจะเอาเป็นปืนแบบไหน มันควรจะเป็นปืนที่แบบ คือมันต้องยิงระยะไกลได้ระดับหนึ่งอะ S บวก เอา มันต้องเป็นปืนไกลแต่ต้องรัวหน่อย ดังโคจะพอโอเคอยู่มั้ง แต่ดังโค damage อย่างนี้อยู่อะ เนี่ย damage มันต่างกันระดับหนึ่งอยู่ มันก็เลยยากหน่อยหนึ่ง <coughs> อ่ะ ดังโคมาได้ แล้วก็ลูกซอง เราต้องหาทางจัดการฮะ ไม่งั้นเราจะแย่เอาในภายหลังฮะ โอเค รอบนี้ใช้เป็นปืนไฟเหรอ ไม่ ปืนไฟไม่น่ามีผลดี ใช้เป็น reverser ก่อนแล้วกัน เน้นคุมกระบาลตัวเองก่อน <coughs> ฟรีไปวัน ไปลุยกันดีกว่า อ้าวว่าไงกบน้อยก้อยใจ
They'll find us.
เอ้ยโอเค โอเค <laughs> อุตส่าห์พอเงียบ โอเคโทษที
Do not flinch if you see them. Fear will lead to death.
โอเค อย่ากระพริบตาเป็นขาดจะเห็น ความตายจะพาเราไปล่วงแน่นอน เราถูกควบคุมโดยปีศาจ เรามีชีวิตรอดเพราะว่าตอนนี้คือมันปล่อยให้เรามีชีวิตอยู่ ใจเย็น อย่าเพิ่งตื่นตัวตื่นตระหนก ขอไป
No matter how scary they are,
โอเคเราต้องต่อสู้ไม่ว่ามันจะ น่ากลัวขนาดไหน
they can't be invincible to our firepower.
มันไม่ได้เป็นอมตะแน่นอนต่อแรงยิงของเรา
Look makes you go crazy.
หลังจากที่ดูครั้งแรกก็รับรองทำให้คนเธอเป็นบ้า แต่ก็เป็นแค่
You don't need your sanity
ข่าวลือนะ ไม่ต้องกลัว คุณจะต้องแบบมีสติไว้ตอนต่อสู้ <laughs> ครูไอ้เจ้ามันเรียกปลาหมึกที่ว่าครูเหรอวัด โอเค สัตว์ประหลาด เปิดฉากจริงยิงไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ประชายิงรั่ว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  ยิงต่อไป
Ghouls can die from bullet wounds.
มันสามารถจะยิงเป็นตามบาดแผลได้ต้องยิงไปเรื่อยๆ ผมว่าผมเอาลูกซองนี่ก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยเอาปืนไรเฟิลสกิดน่าจะได้ผลมากกว่าฮะ โอ้ reload มันหยุดกระสุนเรา มันบล็อกสโลว์ด้วยมือแล้วก็ต้องนี่ลูกซองลูกซองโอเคหยุดปึ้งปึ้งปึ้ง ล่วง
Refocus your target and fire!
โอเคเราต้อง refocus แล้วค่อยๆยิงไปเชียร์ตัวทีหย่อมสองหย่อมซึ่งอันตรายนะที่ผมบอกเลย มันจะระเบิดไฟอาจจะได้ผลมากกว่าก็ได้มั้ง แต่ผมยังไม่อยากเสี่ยงระเบิดไฟไง เพราะว่าไอ้พวกนี้มันสู้ยากเนี่ยนะมันยิงเลือดเราทีเลือดเราหาย เลือดผมหายรัวๆ ไอแฮมไอแฮมไอแฮม มาทางนี้แล้ว ระวัง โอ้โห เห็นไหมมายิงผมทีนี่เลือดผมกระเด็นอ่ะ เอ้าโอ้โหแล้วมันก็อุตส่าห์ยิงผมนะ ผมว่าผมห้ามอยู่นิ่งใช่ไหมก็คือตอนมันยิงมาก็คือตอนมันยิงมาให้เน้นกิ้งหลบเอา อุ้ยโอ้โหเพื่อนนายเดินมาบังหน้าปืน <laughs> จ้าจริงทำไมผมขยันเจอคนที่ขยันเดินมาบังหน้าปืนผมจัง มาอีกแล้วโอ้ครับ reload เร็วเร็วตังโค ใส่แม็ก แล้วเปิด charging อุ้ยโอเค โอ้ชุด โอเคเราไม่สามารถนำพามันกลับไปได้ฮะ เออใช่ผมจะเดินเน้นเดินเหนียว มาปล่อยให้นายหนีนอน อยู่เอาได้คุณท่านปา นี่ไงเรายิงแขมหลุดได้ โอเคถ้าเราอยากกลับบ้านต้องจัดการพวกนี้ นี่แหละฮะดังโค ปืนมันอาจจะไม่แรงมากแต่มันรัวดีแรงรัวกำลังดี โอ้ my god ต้องการทีตัว เออ หนึ่งสองสามยิงขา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  โอเค แล้วก็รัวขาขายนิดนึง ว้าวโอเคโหลดเร็วโหลดโหลดก่อนโหลดก่อนโหลดก่อน เดี๋ยวโหลดหลังก็ได้เข้าหลังก็ได้เข้าหลังก็ยังดี โอเคถ้าเข้าหลังมาได้เราก็จะเคลียร์มันได้เหมือนกัน โอเคแต่ส่วนใหญ่มันมักหันหน้าใส่เราเนาะโอเคเราก็ต้องเน้นเข้าหลังมัน กิ้งไว้กิ้งไว้กิ้งไว้ มันอยู่บนตึกแย่จริง เอาลูกซองไปกินเลยอยู่บนตึกเหรอ <laughs> อยู่บนตึกเราเอาลูกซองไปกินซะ มันกิ้งเหมือนกันเราเลย ว้าวโอ้โหตัวนี้ปืนกระจายโอเค เพิ่งเคยเห็นแบบชัดๆครั้งแรก มันมีกระบอกกระจายกับกระบอกเลเซอร์รัว อย่างนี้นี่เอง เรามี free bike ไม่น่าช่วยอะไรเพราะตอนนี้คือ free bike คือเราว่าเจ็บ โล่สองอัน ตอนนี้คือโหลด เน้นจู่โจมเป็นนมต่อมุมไป หนึ่งสอง สาม ถ้าเราเข้าใกล้มาได้เราก็พอจะนี่ได้บ้าง โอเค พอลูกซองเหมือนจะได้ผลค่อนข้างจะดี ลูกซองไปลูกซองไป เออ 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 โอเค ลงไปหนึ่ง อ้อยอ้อยโอ้โหปืนกระจายได้ไวตัวนี้ <laughs> ปืนกระจายมันยิงแล้วเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าโอ้โห
Quiet. They'll find us.
โอ้โห ไวดีจริง เอาใหม่ฮะเมื่อกี้
Do not flinch if you see them. Fear will lead to death.
โอเค ว้าว
The earth is controlled by demons. We're only alive because they allow us to be.
โอเค
Don't panic. They're here! The demons! The cruel! How horrendous. So those are the demons.
โอ้ยโอเค
Do not cower! Shoot! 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 Ghouls can die from bullet wounds. Keep shooting them. Look! Help!
โอ้บอย โอเค
How wily of them. But they can't keep it up forever. Refocus your target and fire!
โอเค เฮ้ยโจผมหมดพอดี ตุยเลยแย่จริงเมื่อกี้แย่จริงเอาใหม่ reload เร็วเร็วเร็ว reload ขึ้นลำ หมายกลุ่มหนึ่ง ครูส <laughs> เติม S ให้ด้วย
I don't have a death wish. Let's return underground.
ยังไม่อยากตาย กลับเมืองใต้ดินก่อน
That will lead them straight to us.
แบบนี้เราก็นำพามันไปถึงตรงนั้นได้ดิแต่มันเจอเมืองใต้ดินเมื่อไหร่แล้วก็จบแน่นอน ตอนนั้นเมื่อกี้ผมเองอาจจะติดไปนิดนึง
I shouldn't have to come to the surface.
ไม่ควรจะมาบนภาคพื้นเลยขอกลับไปภาคพื้นดินไปใต้ดินดีกว่า คนนี้ไม่ไปหน้านี้หรอก หายไปทำแล้วก็ตาย โอ้ชุด
If you want to go home, defeat the cruel.
แต่กลับบ้านก็ต้องจัดการมันได้หมดว้าวโอเค โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บเลยนะเจ็บเลยนะเจ็บเลยนะโอ้ชุด มันแอบหลังตึกแอบเก่งเนาะยื่นมือเก่งด้วยเออ777.7โอ้เลขสวย ยิงแขนเอา โอเค ลงไปหนึ่ง คือเราสามารถยิงตัดแขนขามาได้จริงๆเมื่อกี้แต่จริงคือขอไปนะเมื่อกี้ที่ผมตัดไปด้วยชัวร์ผมมันนี่แล้วมันหลุดแบบไม่ได้ตั้งใจโอ้ชุดอ้อยอ้อยอ้อยไปหนึ่งขวาตะดวดโอเค อะแฮมอะแฮม อะแฮมหยุดเลย <laughs> เดินทะลุ อ๋อโอเคเจ็บปวดเหลือเกินปวดเหลือทน อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่อยู่นี่โอเค reload ว้าวโอเค 3 7เป็ดเป็ดโอเค ตีได้ละ หลุดตึง ถ้าแขนหลุดปุ๊บมันเหมือนว่ามันใช้เวลา regen เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสที่เราสามารถยิงเข้าได้ฮะ โอเค เข้าใจระบบแล้ว พอดีผมต้องใช้เวลานิดนึง ในการทำความเข้าใจกับมัน บางทีถ้าหากมันอยู่นอกเหนือจากเขตที่มันเล็งโล่เยอะหน่อยมันจะกันได้ไปหมดโอเค แฮมทำอะไรกัน
You survived. Lady Luck must be on your side.
เดี๋ยวรอดมา ได้ แม่โชคจะเอาข้างนายจริงๆนะ ก็นะ
This is grand.
นี่มันเยี่ยมไป เลย
Now we can look for the ring on the surface.
แบบนี้เราสามารถไปหา วง
I have an idea where it may be.
แหวนตกจากภาคพื้นได้แล้ว
Give me a minute.
ผมมี ไอเดียแล้วว่ามันอยู่ไหน ขอเวลาแป๊บนึง
Aha.
อ๋อฮะอือฮือ
There was a slight miscalculation,
โอ้อาจจะคำนวณผิด พลาดนิดหน่อยฮะ
but it should still be in the general area.
แต่มันจะอยู่ใน พื้นที่ที่เดิมมันแหละ
That is to say,
งั้นจะพูด อย่างนี้
time to do what we always do.
แต่เราจะทำสิ่งที่เราต้องทำแล้ว
We've got a problem.
ผู้หมด
We're surrounded by demons.
เรามีปัญหาแล้ว เราโดนล้อมโดย ปีศาจ
Excuse me?
อะไรนะ
Look, over there!
ดูนั่นสิโอ้โหไม่สวยแล้วงานนี้
Entire demonic platoon!
มาเป็นทั้งหน่วยเลย เพื่อฆ่าเราไม่เป็นไรรู้ไป <laughs> reload ลำปิวปิวปิว
Sounds good to me. That's the secret to a long life.
จ้า <laughs> โอ้ G3 JA เยี่ยม Vanquish of the God โอเค ช่อดอกไม้จากพระเจ้าโอ้โห ผมว่าระเบิดน่าจะพอ work อยู่ <coughs> แต่แล้วมันการจากบนอันนั้นไม่ค่อยได้หรอกผมอยากลองแฮะไอ้ prominent เนี่ย ว่าไอ้ prominent มันจะได้ผลหรือเปล่า น่าลองน่าลอง มันต้องลองให้รู้ มาตามโรเตอร์ไหม ไปลุยกันเลย เราเจอกับฝูงของมันนะรอบนี้
They're all gone.
พอเขาไปกันหมดแล้วไม่
No. Just hiding. A sound decision.
แค่แอบซ่อนเฉยๆก็ฟังดูมีเหตุผลดี
It's over.
มันจบแล้ว
I can't see any of you.
ผมมองไม่เห็นคนอื่นเลย
Now they're just showing off, sending in the big guns.
รู้สึกว่ามันกำลังพอไปหลบพอมันนี่ show off มันใหญ่เลย มันเอาปืนใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยจะจบแล้ว
This is the end. We're out of here.
เราจากที่นี่กัน
But
แต่
we need to find our allies. They should be alive.
เราต้องไปหา
Come on.
ผู้รอดชีวิต ก่อนพวกเขาจะมีชีวิตอยู่
This is impossible.
ไม่น่าเป็นไปได้นะ
They've got so many arms and legs,
มันมีแขนขา เต็มไปหมด
and they can use several weapons at once.
แต่มันใช้อาวุธหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
Us humans got two arms and two legs.
มนุษย์ เรามีแค่สองแขนสองขา เอง
We can't even compete.
เราจะไปเทียบกับมันไม่ได้เลย
We have defeated them before. There's a way to fight them.
เราเคยจัดการมัน ได้แล้วนี่ แสดงว่ามันมีทางสู้กับมันโอเค
Listen up. Their shields are not invincible.
ฟังนะ โล่ของมันไม่ได้เป็นอมตะ
Their shields weaken with every hit and will eventually be depleted.
โล่ของ มันอ่อนแอลงในทุกๆ การจู่โจม
A depleted shield turns black
แล้วมันก็จะ สามารถมันหมดได้พอโล่หมดปุ๊บ
and can't be moved.
พวกมันจะกลายเป็นสีดำมันจะไม่ สามารถขยับได้มันต้องใช้
It does reboot in time, so use that window to attack.
เวลา reboot ในระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้โอกาสนั้นในการจู่โจม
Attack the shield until it turns black.
จากการ โล่ของมันจนกว่ามันจะกลายเป็น สีดำ
Then aim at the Cruel's body.
แล้วค่อยลงมาที่ร่างกายของไอ้เจ้าครู โอ เค
Don't keep shooting the same spot.
จะยิงที่จุด เดียวกันตลอดเวลา
If the shield turns black, target something else.
ถ้าหาก โล่เป็นสีดำแล้วพยายามเล็งจุดอื่น
Sounds like a solid plan.
โอ้ฟังดูเป็นแผนที่ดีนะ
Time to do this and go home. We leave no one behind.
แต่เวลาทำสิ่งนี้แล้วกลับบ้านกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ทั้งนั้น
Roger. This is my fault after all.
รับทราบ นี่เป็นความผิดของผมเองแหละตั้งแต่แรกโอเค ไป ดูกันโอ้ <laughs> Professor ปีน ผมลองอันนี้ดูดิว่ามันจะได้ผลไหมอยากลอง มันต้องลองรู้ For Science ปิ้ว <laughs> For Science นะ For Science ไม่ใช่หรอกยิงไปเลย For Science หลัวไปอีก พิว
It would be better to get closer.
โอ้ชูด โอ้ลบก่อนลบก่อน
Anyone here?
ไม่ค่อยอยู่ไหมโอ้ไม่ได้โอเคแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันผมนึกว่ามันจะได้ผลแต่มันก็สามารถบล็อกโล่ไปได้ชั่วคราวฮะ
Still breathing.
ผมรอดอยู่ช่วยด้วยโอเค ขอแสดงว่ามันเอาไว้ใช้ได้แค่ยิงตอนนี้มันยังไม่รู้ตัว เอาไปเลยคุณท่าน เดี๋ยวไปโดนเอาไหม ขาหลุด เดี๋ยวหลุดโอเค โอ้แค่ลูกซองก็เอาอยู่ฮะถ้าอยู่ไกลนะ <laughs> แต่ถ้ามันอยู่ไกลมันก็จะลำบากเรานะ
Commanding officer!
Starting soon. I'll leave
โอเค เรายิงมันได้อยู่ตอนที่มันยังไม่เห็น
We'll move to a better position.
อ้าวเผลอเปลี่ยนเป้า ตึ๊ดตึ๊ดโอเคเปิด charging ปิว สูง หลอมันลงมาหนึ่งทีสวยๆ ปิ้ว ต่อด้วยมันมีโล่สองอันโอ้ชุด โซโล่มาถึงมันสามารถกันความเสียหายได้เยอะ โอเคอุ้ยมันต้องมีจุดอ่อนนะ นั่นแหละหลุดล่วงโอเค โอ้ระเบิดนี้ก็โอเคนะนาโนเติมไหม
Shields, but that does not make them all powerful.
มันถือโล่สองอัน แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มัน
Must mean they
แข็งขึ้นสองโล่หมายถึงว่ามันมีจุด เอ้ยมันมีข้อจำกัดของมันเหมือนกัน ผมจะเรียกว่าจุดตลอดเลย
Not a single ray of light in this
The shields have their own limited range of protection.
โอเค โอเคโล่ของมันมีระยะในการคุ้มกัน
That's got to be it.
คงต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน แค่มันคุ้มกันระยะได้จำกัด พยายามซ้ำตัวเดิมเข้าไปฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะนี่ได้ไม่เป็นไรมันก็ทำให้โล่หายได้อย่างนี้เอง
Right sides respectively.
โล่มันกันทางซ้ายและขวาตัวมัน เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสในการจู่โจมไปแค่ซ้ายไม่ก็ขวามัน นั่นแหละ ยกโล่ขึ้น ยกโล่ขึ้นเหรอ <laughs> ยกโล่ขึ้นไปกัน โพมิเนนต์ ตึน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 เอ้าปะโท ปะโถโพมิเนนต์มีปัญหาตรงนี้แหละถ้าบางทีถ้ามันหลุดเป้าไปนิดเดียวปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเราจะโอ้ย ไปเลยผมต้องเข้าใกล้มันให้ได้เพราะว่าผมเป็นลูกซอง reload เออ เออ ไม่เป็นไรได้อยู่ นี่แหละข้อจำกัดของมัน มันเอาโล่มากันในชั่วคราวนั่นแหละโอเค แขนหลุดนั่นแหละสวย reload แกงเรียบร้อย <laughs> แต่ผมต้องระวังนิดหนึ่งฮะเพราะตัวนี้พวกนี้มันอันตรายหน่อย ปืนอย่างจรวดพวกนี้ไม่ได้ผล มันต้องเป็นปืนที่ว่าอะไรนะมันไม่ได้เป็นการล็อกเป้ามาก่อน ถ้าเป็นเลเซอร์ของไอเลเตอร์ก็จะเป็นพวกไอ้นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นพวกอื่นคือผมเองไม่ชัวร์นะ reload ชึบ มัน reload ตามจำนวนกระสุนนะจริงผมเพิ่งสังเกตว่าลูกซองทุกกระบอกถ้ากระสุนเรายิงไปแค่นัดเดียวเนี่ยปึ้งมัน reload เนี่ยมัน reload ไว แต่ถ้าเรายิงออกไปสองนัด เนี่ยมันหลอดมันยาวขึ้นนิดนึง มันก็เลย reload นานขึ้นนิดนึงโอเคเข้าใจได้ โอเคว่าไงพวกนายอ้าว พวกนายไปไหนนี่หาไม่เจอ อ้าวหาไม่เจอผิดร่อง
I don't know about this. Let's go home.
กลับบ้านกัน
Back to the underground.
โอเค ไปลุย เราต้องไปหาคนในซากตึก โอ้มันมี โล่สองอันโอเค เดี๋ยวให้มันออกนอกระยะยิงยิงไปเลย โอเค ตึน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 โอเคไปลูกหนึ่ง โอเคลูกซอง ไม่เป็นไรเราเข้าใกล้มันเข้าใกล้มันเข้าใกล้มันตอนที่มิสไซล์กำลังเข้ามา นั่นแหละสวย นั่นแหละมันทำไมยกมือสูงยกมือสูงนั่นแหละเสร็จงาน จะยิงไอตัวสองโล่ <coughs> ปิ้ว โอเค เดี๋ยวรถ ค่อยๆไปเจียหย่อมสองหย่อมพอดีเราเอาปืนผมเอาปืนที่ไม่เหมาะมาไม่เป็นไร พิว โอเค ผมเป็นสองโล่แสดงว่ามันกันได้ฮะไม่ต้องกลัว พิวไม่เป็นไรผมเองยังเข้าใกล้มันไม่ได้ผมเป็นเลยต้องพึ่งนี่ไปก่อน เดี๋ยวรถ กันบนนั่นแหละสวย <laughs> กันบนเมื่อไหร่เสร็จโจร เอานี่ไประเบิดไฟ แฟบมีมันเดินหลบไม่เป็นไร เฮ้ยแต่ทำไมระเบิดไฟมันดับไปเลย เหมือนโยโดนผิวมันแล้วมันดับเลยเหรอวะ อุปกรณ์ผมไม่เหมาะแล้ว มันรอฟื้นฟู ฟื้นบูแล้วไง หนีไม่พ้น missile อยู่ดี ผมเองแพ้จะรอดมาแต่แรกไม่เป็นไร ปั๊มเอ้ย เดี๋ยวนะเหมือนตอนมันไม่ได้สนใจกลายเป็นว่าเหมือน missile มันสามารถเข้าหามันได้ด้วย อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค <laughs> โอเคมันได้ผลตอนนี้มันมาสนใจมองเราเดี๋ยวฮะ แต่มันคุ้มกันจากเราอยู่มันก็ไม่สามารถกันด้านบนได้โอเค อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่อยๆเรียนรู้ระบบไป เทียหน่อยสองหน่อย โอเค
My plan was to live off my past. No way to
ตึนตึนตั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 นโอเคไป ตึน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  ไป โอเค โอ้โหเต็มหน้าหนึ่งทีหนึ่ง EA เลยเมื่อกี้ <laughs> เหมือนมันโดนโพเมนต์ไปสองทีล่วงเลย โอ้ย ผมไม่อยากตายวันนี้ ไม่ต้องนะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รอด เชื่อเราโอ้ชูด3ตัว แฟบเหมือนงานหยาบ3ตัวระเบิดทิ้งไปหนึ่งลูก โอเค ระเบิดไฟเผาโลกมันไฟเผาโลกมันนั่นแหละ แบบมันเผาโดนมือมาด้วยนะถ้าผมโยนโดนเนี่ยดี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  เรียนรู้ข้อมูลใหม่ ตอนโดนเติมไม้ถ้าโยนโดนโล่มันเจ็บเหมือนมันเผามือมันไปด้วย เยี่ยมไปเลย เอาเพื่อนนายบังหน้าผมไปแล้ว <laughs> หยุดเลยนะหยุดเลยนะหยุดเลยนะโอ้ฉุด โอ้ครับโอ้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังไปช่วยสักครู่ทนรอไว้ โอ้เจ็บ เดี๋ยวมันยังยิงได้อีกเหรอ อ๋อไม่ใช่มันอีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน เอ้ยชิบแปลงแล้วงานเข้าประเด็นหลบติดมุมติดมุมติดมุมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถ้าอยู่ติดมุมเราจะแย่ฮะอยู่ติดมุมเราซวย สุดสองว้าย เจ๊ ต่อชื่อตัวต่อชื่อตัวโอ้ยเจ็บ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  โอเคลงไปหนึ่ง โอเคผมต้องถอยก่อนฮะว้าประเด็นผมต้องถอยก่อน เลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อย โอเคเก็บเลือดโอเคสวย โอเค โอ้ยโอ้โหมันยังอุตส่าห์นี่ได้ โอเคเก็บได้มาชึบโอเคกินเขาไว้กินเขาไว้ฮะกินเขาไว้ ต่อสู้นี้กับมันกินเขาไว้ ลงไปหนึ่ง ตอนเจอโปรดิวเซอร์นี้ให้กินเขาไว้ฮะเพราะว่าเหมือนว่ามันจีเราตลอดถ้าเราไม่กิน โอเค คุยได้อยู่คุยได้อยู่นิดหน่อยอ่ะเจ็บเจ็บ ประเด็นผมว่าตัวนั้นน่ารำคาญ จะยิงตัวนั้นก่อน ตึ๊ดโอเคไปฟิว โอเค ตึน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  ทำอะไรไปกันบนละอย่างนั้นถูกต้อง โอ้แล้วมันขยับตัวซ้ายขวาด้วยนะมันทำให้ปืนผมยิงลากกว่าเดิม เล็งไม่ได้ไม่เป็นไรเอางี้แล้วกันเอาลูกซองไปเลย ต้องจัดการนี่ก่อนเพราะไม่งั้นเราแย่ฮะเพราะว่าตัวนี้มันยิงปืนกระจาย หยุดเลยโอเค ล่วงโอเค เดี๋ยวเพื่อนเร็วคนเดียว แล้วใครเนี่ยอย่าบอกนะผมว่า professor อะ อ๋อไม่ใช่โอเคพลทหารหนึ่งคน มาหนึ่ง ตัวนี้มันสู้ยากอะ เราอุปกรณ์มาไม่ดีด้วยมันควรจะเป็นปืนกลซะมากกว่า ค่อยๆเล็ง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 ยาจริงพวกนี้มันกิ้งไปกิ้งมาตลอดมันทำให้การ lock on ของผมมันมีปัญหา ไป ผมไม่เน้น มานี่มานี่เลยมานี่เลย แล้วก็ลงหลังหนึ่งที <laughs> ยิงโล่แตกแล้วก็ไอ้ Prominent ตกใส่หลัง
We did it! We beat them!
เราทำได้เราจัดการมันได้
Go home!
หมายความว่าเรากลับบ้านได้แล้วสินะโอเค
Let's not waste any time getting back to the underground.
โอเครีบกลับใต้ดินกันดีกว่า
It's time.
ได้เวลาละ
We'll use Tunnel 1
เราจะใช้ อุโมงค์หมายเลข
right under the ring and attack.
หนึ่ง ถึงไปข้างใต้วงแหวนแล้วก็จู่โจมมันอ๋ออุปกรณ์น่าสนใจฮะมันยิงปุ๊บเนี่ยเข้าใจไหมมันยิงปุ๊บมันก็มีการแฝงความรอดไปอ้าวหาย <laughs> โอเค แพง เฮ้ยฟรีไบ2ได้แล้วเยี่ยมมากโอ้โห สล็อตเทอร์อัปเกรด reload เยี่ยมมากโอเค reload นี่แหละที่ต้องการ MR 98แพง โอเค ระยะดีขึ้น shot speed ไวขึ้นโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ CA 21 bomb damage 2,000เหรอ ก็โอเคดีนะ ถึงแม้ว่าระบบมันยังไม่ได้มากพอเหอะ โอเค ผมขอจบคลิปไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไปเจอกันใน part ต่อไปฮะ ก็คือ Channel หมายเลข1กับ Big Day ของอันนี้แล้วถึงจะกระโดดไปที่ Turning Point และ Elimination โอเคแต่เดี๋ยวค่อยไปต่ออันต่อไป ไปฮะ ขอให้คนโชคดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ NOTS เลิกกันฮะ